สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาแนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนมกราคมปี หกหก นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่านเลยนะ มาถึงคิวชาวลัคนาราศีเมษนะคะ การแบ่งวันที่แบ่งได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยนะคะ ไม่ fix โสดสนิทเนี่ยหมายถึงคนที่ไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณมีคนคุยแบบให้สถานะแล้วเนี่ยก็ อยากให้ดูดวงทั่วไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นพลังงานนะคะ ความรักทั่วไปเพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีเนาะ เปิดไพ่เลยนะคะ ไพ่สำรับนะคะ มีไพ่หกเหรียญ เร็วๆนี้นะคะ จะมีความสัมพันธ์ที่มันมี balance เข้ามานะคะ ก็คือการให้และรับที่เท่ากัน มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ จะไม่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักข้างเดียว หรือว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์นะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ สามเหรียญนะคะ อัศวินถือคทา ราชินีถือดาบ อัศวินถือดาบนะคะ สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยที่กลับหัว ในเดือนมกราคมนี้นะคะ น่าจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ในชีวิตของคุณเมษ เขาเหล่านั้นเนี่ยก็คืออยากจะเอาชนะใจของคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาแข่งกันนะคะ หรือว่าแย่งกันจีบคุณ อาจจะมีคนธาตุไฟ มีคนธาตุลมนะคะ เข้ามาในชีวิต คนนึงเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แต่ว่า ยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะคะ ส่วนอีกคนเนี่ยคนธาตุลมนะคะ จะเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ เอาแต่ใจ ก็เท่าที่ดูเนี่ยเมย์มองว่าคุณเมษยังไม่ถูกใจสักคนนะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะพูดคุยด้วยนะคะ ทำความรู้จักไปก่อนนะคะ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ มันมีไพ่สามเหรียญก็หมายถึงการทำความรู้จักการเรียนรู้กันและกัน แต่ว่าถามว่าคุณเนี่ยจะปักใจที่ใครคนใดคนหนึ่งไหม ไม่มองว่ายัง เพราะว่าคุณได้ไพ่สี่ถ้วย มองว่าคนสองคนนี้ไม่ใช่สเปคคุณนะคะ คุณเมษส่วนใหญ่ในช่วงนี้จะมองหาความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นรักแท้นะคะ ที่พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่หกเหรียญนะคะ ที่อยู่ท้ายสำรับเมื่อกี้ก็อาจจะหมายถึงคุณเนี่ยกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงเท่านั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ายังไม่ชัดเจนเนี่ยคุณจะปฏิเสธนะคะ มีพลังงานเด็กถือถ้วยขึ้นมากับหัวแปลว่าคนที่มา offer ความรักให้กับคุณ คุณจะเทถ้วยของเขาทิ้งนะ ยังไม่ตอบรับนะคะ เพราะว่าคนนึงเนี่ยยังดูเจ้าชู้อยู่ ส่วนอีกคนนึงก็ดูเหมือนเอาแต่ใจนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณจะยังไม่ปักใจที่ใครนะ คุณเองก็ยังมองหาความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมกับคุณไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ไม่เหงาแน่นอนนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ใครยังไม่ได้รับชมนะคะ ดวงครึ่งปีแรกของสถานะโสดสนิทก็ไปติดตามรับชมได้นะคะ ทำนายให้แล้วนะคะ คุณเมษเนี่ยเป็นคนธาตุไฟไม่ค่อยชอบที่จะเอาใจใครนะคะ อ๋อ ถ้าคุณอยากจะดีกับใครอ่ะ คุณก็จะดีกับเขาเอง แต่ไม่ชอบคนที่เรียกร้องมากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ย คนที่มีลักษณะเหมือนคนธาตุลมเนี่ย คุณก็จะไม่ชอบ ถึงแม้ว่าเขาจะจริงใจหรือว่าจริงจังกับคุณก็ตามนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้เลือกใครอ่ะ ส่วนคนที่เป็นธาตุไฟเหมือนกันดูเหมือนกับว่าเอ่อพลังงานเขาเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ยังเหมือนกับว่ายังหว่านเสน่ห์อยู่เนาะ ยังเป็นการคบแบบสบายๆ ดังนั้นคุณก็จะไม่เลือกคนนั้นเช่นเดียวกัน ไพ่ Oracle นะคะมี getting to know each other นะคะ let your friend help you แล้วก็ stay optimistic about your love life อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีไพ่สามเหรียญด้วยก็หมายถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับคนใหม่ๆ เมย์มองว่าคุณยังเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เดทอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วง dating ก็คือยังไม่ได้มีการให้สถานะใครนะคะ ดังนั้นมันไม่ผิดนะคะ ที่เราจะเดทไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ให้สถานะใคร ไม่ได้บอกว่าคนนั้นเป็นคนคุยเราหรือเป็นแฟนเรานะ เอ่อคุณยังเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่นะคะ getting to know each other ก็หมายถึงการเอ่อทำความรู้จักใครให้มันลึกซึ้งลงไปอีกนะคะ ซึ่งยังไม่ได้ให้สถานะใครทั้งนั้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณเรียนรู้นิสัยใจคอของแต่ละคน แล้วก็ stay optimistic about your love life จักรวาลบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนที่ใช่มาให้เอง ให้คุณใช้เวลานานๆในการดูนะคะ ว่าใครคือคนที่ใช่นะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ แต่ก็ไม่ต้องไปปิดใจหรือว่าถอดใจนะคะ ยังไงทุกคนเนี่ยมีคู่เป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับเวลานะคะ ว่าจะเจอเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ไพ่คำแนะนำนะคะ สามใบนะคะสำหรับคำแนะนำ No นะคะ be assertive แล้วก็ improving health No เนี่ยก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้มีการปฏิเสธคนที่ไม่ใช่อะนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าเขาเดินเกมรุกมากแล้วเขาอยากจะได้ commitment จากเราไม่มองว่าคุณจะยังปฏิเสธก่อนเพราะคุณต้องการเวลามากกว่านี้นะคะต้องดูนิสัยใจคอกันมากกว่านี้ก่อนเอ่อ be assertive นะคะจงมีความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะคะดีแล้วนะที่คุณเอ่อจะหาคนที่เข้ากับคุณได้ทุกอย่างจริงๆนะคะตรงตามสเปคของคุณจริงๆนะคะใครที่ไม่ตรงสเปคคุณก็ไม่เอาอะนะก็รวมถึงเรื่องของคนที่ไม่พร้อมมี commitment ด้วยอ่ะคุณก็จะไม่รับรักนะคะแล้วก็ improving health นะคะเดือนนี้ต้องระวังสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะชาวเมษหลายๆท่านอาจจะป่วยได้นะคะอาจจะเป็นไข้ไม่สบายเป็นหวัดอะไรแบบนี้นะคะดูแลตัวเองด้วยนะหมั่นออกกำลังกายด้วยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะขอบคุณชาวเมษขอบคุณชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเมเม่นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะคะเผื่อเวลาลงคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนนะคะจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะจากช่องเมเม่ชาแนลได้ก่อนใครนะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ ชัยโย underscore stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ